สื่อต่างประเทศรายงานว่า อูเบอร์ ผู้ให้บริการแชร์รถยนต์ชื่อดัง พยายามล็อบบี้ผู้นำทางการเมือง ให้ผ่อนคลายกฎหมายแรงงานและแท็กซี่ สมาคมผู้สื่อข่าวสืบสวนระหว่างประเทศ เครือข่ายนักข่าวสืบสวนที่ไม่แสวงหากำไร ได้ทำการตรวจสอบการส่งข้อความภายในบริษัท อีเมล ใบแจ้งหนี้ และเอกสารอื่นๆ โดยเอกสารเหล่านี้รั่วไหลไปยังหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษ อูเบอร์ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2552 พยายามละเมิดกฎระเบียบของแท็กซี่ และการให้บริการขนส่งราคาประหยัดผ่านแอปพลิเคชันแชร์รถ โดยรายงานที่มีชื่อว่า Uber File เผยให้เห็นถึงความพยายามนานหลายปีของบริษัท ในการขยายธุรกิจไปยังกว่า 30 ประเทศทั่วโลก บรรดาล็อบบี้ยิสต์กดดันให้เจ้าหน้าที่ของรัฐยกเลิกการสอบสวน เขียนกฎหมายแรงงานและแท็กซี่ใหม่ รวมถึงผ่อนคลายการตรวจสอบประวัติคนขับ การสอบสวนยังพบว่า อูเบอร์ ใช้เทคโนโลยีการพรางตัว เพื่อป้องกันการสอบสวนของรัฐบาล อีกทั้งบริษัทยังใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Kill Switch เพื่อตัดการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ของ Uber และปิดกั้นเจ้าหน้าที่จากการค้นหาหลักฐานระหว่างการบุกค้นในอย่างน้อย 6 ประเทศ โดยมีรายงานระบุว่านายทราวิส คาลานิก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO ของ Uber ยังอาศัยเหตุการณ์การใช้ความรุนแรงของคนขับรถแท็กซี่ต่อคนขับ Uber ในฝรั่งเศส เพื่อหวังการได้รับการสนับสนุนจากสาธารณชน รายงานจาก Uber File อ้างว่าบริษัทหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีหลายล้านดอลลาร์ โดยส่งผลกำไรไปยังเบอร์มิวดาและแหล่งหลบเลี่ยงภาษีอื่นๆ จากนั้นบริษัทได้พยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากความรับผิดชอบทางภาษี โดยช่วยเจ้าหน้าที่เก็บภาษีจากคนขับรถ